นายสิบตำรวจปืนลั่นฆ่าเมียตัวเอง หลังปะทะคารมกันอย่างรุนแรง เมียโดดเข้าแย่งปืนที่เอว ผัวปัดป้องกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันชุลมุน ปืนลั่นเมียทรุดกองกับพื้น ผู้หมู่เผย รักหวานชื่นห้าปีแปรเปลี่ยน เมียฉุนเกลี้ยกล่อมด่าทอดูหมิ่นเป็นประจำ จนต้องอุ้มลูกแอบไปร้องไห้ การครองเรือน หรือการอยู่ร่วมชีวิตด้วยระหว่างชายและหญิงนั้น มันก็ต้องมีการศึกษานิสัย และจิตใจกันให้ดีเสียก่อนตัดสินใจ ไม่ใช่พอเจอหน้า เห็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดรูปหล่อ หรือสวยน่ารัก ก็ถูกตาต้องใจในอารมณ์เสียแล้ว ยอมฝากตัวฝากใจไว้ให้เขา ความรักในระยะแรกนั้น มันก็ยังดีอร่อยหวานชื่นอยู่หรอก เพราะเป็นระยะข้าวใหม่ปลามัน อะไรมันก็ดี และก็ถูกใจไปหมด แต่พอต่อมาระยะหลัง ก็เริ่มคิดเบื่อหน่าย จะมองเห็นเป็นอะไร มันก็ให้รู้สึกขัดใจในอารมณ์ไปหมด และเมื่อเริ่มมีความเบื่อหน่าย สิ่งเลวร้ายต่างๆมันก็จะตามมา และมีผลไปถึงการแตกแยกทางเดินกัน มีตัวอย่างให้เห็นเช่นนี้มีไม่น้อย จึงก็น่าคิดไว้เป็นอุทาหรณ์ สอนใจกันไว้ก่อนตัดสินใจ เรื่องความรักขมรายนี้ เกิดขึ้นในอำเภอมะขาม อำเภอหนึ่งในจังหวัดจันทบุรี เมื่อเวลา หนึ่งนาฬิกาสี่สิบนาที วันที่ สี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขณะที่ร้อยตำรวจตรีประกรณ์ พุ่มเกตแก้ว กำลังทำหน้าที่เป็นนายร้อยเวร อยู่บนสถานีตำรวจภูธรอำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรีอยู่นั้น ก็ได้รับแจ้งเหตุร้ายว่า มีเหตุคนถูกอาวุธปืนตาย อยู่ในบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าทับห้า หมู่ที่หนึ่ง ตำบลมะขาม อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี และขณะที่แจ้งให้ตำรวจทราบนี้ คนถูกยิง ได้ถูกญาตินำส่งโรงพยาบาลแล้ว ขอให้รีบเดินทางมาทำการสอบสวนด่วนด้วย เมื่อร้อยตำรวจตรีประกรณ์ นายร้อยเวรได้รับแจ้งเหตุร้ายดังนั้น จึงได้รีบรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบ ตามลำดับชั้น จากนั้นจึงพร้อมด้วย พันตำรวจเอกสังเวียน สุขโข ผู้กำกับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรี ได้รีบรุดเดินทางไปยังที่เกิดเหตุ พร้อมกับพันตำรวจโทธีรทัศน์ เจริญสรร สารวัตรใหญ่ สถานีตำรวจภูธรอำเภอมะขาม และกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวนหนึ่ง เมื่อไปถึงที่เกิดเหตุ ซึ่งเป็นบ้านไม้ยกพื้นสองชั้น ครึ่งปูนครึ่งไม้ สอบถามจึงได้ความว่า จุดที่เกิดเหตุนั้นอยู่ภายในห้อง ตรงเชิงบันได ซึ่งอยู่ติดกับห้องครัว เมื่อเจ้าหน้าที่เข้าไป ก็พบแต่รอยเลือดหยดเปื้อนอยู่ ข้างทางขึ้นบันได มีสิ่งของใช้หลายอย่าง ตกกระจายเกลื่อนอยู่ที่พื้นห้อง แสดงร่องรอยการต่อสู้กันอย่างเห็นได้ชัด เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการบันทึกไว้เป็นหลักฐาน เพื่อดำเนินการในขั้นต่อไป ในการสอบสวนถึงคู่กรณีที่ก่อเหตุขึ้นนั้น เจ้าหน้าที่ได้ทราบว่า ผู้ได้รับบาดเจ็บ ซึ่งได้นำส่งโรงพยาบาลไปแล้ว ชื่อนางสุนันทา อายุ ยี่สิบแปด ปี ส่วนมือปืนที่ยิงนางสุนันทาได้รับบาดเจ็บ คือสิบตำรวจตรีสังเวียน อายุ ยี่สิบหก ปี สามีของคนเจ็บ เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ ประจำอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอมะขามนั่นเอง หลังจากเกิดเหตุแล้ว สิบตำรวจตรีสังเวียน ได้กระโดดขึ้นรถยนต์ขับหนีไป พร้อมด้วยอาวุธปืนที่ใช้ยิงนางสุนันทาภรรยา จากการสอบปากคำบรรดาญาติของนางสุนันทา ผู้ได้รับบาดเจ็บได้ความว่าก่อนเกิดเหตุ สิบตำรวจตรีสังเวียน ได้ออกจากเวรยาม มาถึงบ้านก่อนเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ได้ร้องถามหานางสุนันทาภรรยาว่าไปไหน เพราะไม่เห็นอยู่บ้าน ก็ได้มีญาติของนางสุนันทาบอกว่า เห็นนางสุนันทาออกไปข้างนอก แต่ไม่รู้ว่าไปไหน เพราะไม่ได้บอกไว้ จากนั้นก็เห็นสิบตำรวจตรีสังเวียน นั่งคอยภรรยาอยู่ภายในบ้านพัก และเวลาได้ผ่านไปถึงเที่ยงคืนเศษแล้ว นางสุนันทาจึงได้กลับมาบ้าน ทันทีที่นางสุนันทาเข้ามาภายในบ้าน และได้มองเห็นสิบตำรวจตรีสังเวียนนั่งคอยอยู่ จึงได้ร้องถามว่า ทำไมยังไม่นอน สิบตำรวจตรีสังเวียนจึงตอบว่า ก็นั่งคอยเธออยู่นะสิ ไปไหนมาหรือ จึงได้กลับบ้านดึกดื่นอย่างนี้ นางสุนันทาเมื่อได้ยินผัวรักร้องถาม เหมือนถูกจี้จุด หรือคล้ายจะเป็นการพูดจาแบบประชดประชันตัวเอง ดังนั้นด้วยความเป็นเจ้าอารมณ์อยู่แล้ว จึงได้พูดด้วยเสียงอันดัง ตอบโต้สวนไปทันทีว่า ฉันก็ไปเที่ยวมาบ้างสิ ที่เธอยังไปเที่ยวได้เลยนี่นา จากนั้นเองมันเหมือนกับการเอาน้ำมันเทใส่เข้ากองไฟ เมื่อปรากฏว่าทั้งคู่ได้เกิดปากเสียงกันขึ้น และทวีความรุนแรงขึ้นตามลำดับ โดยนางสุนันทาได้ร้องด่าสามีด้วยเสียงอันดัง และหยาบคาย ซึ่งตรงกันข้ามกับสิบตำรวจตรีสังเวียน ผู้เสียงค่อยและด้วยคำสุภาพ ตามลักษณะนิสัยของตัวเอง ที่มักจะพูดคุยกับภรรยาด้วยถ้อยคำที่ไพเราะ และน่าฟังเสมอมา เมื่อทั้งคู่ได้โต้เถียงกันได้สักครู่ใหญ่ สิบตำรวจตรีสังเวียนเห็นว่า ถ้าหากขืนเถียงกันอีกต่อไป คงจะไม่ได้การแน่ มีแต่จะอับอายชาวบ้านเขาเท่านั้น จึงเดินขึ้นไปยังห้องนอนชั้นบน หยิบอาวุธปืนประจำตัวเหน็บเอว เพื่อจะออกไปจากบ้านพัก ทันทีที่ลงบันไดมาชั้นล่าง นางสุนันทาได้มองเห็นการกระทำอยู่ตลอดเวลา ก็เดินออกมายืนขวางอยู่ที่ตีนบันได พร้อมกับร้องบอกว่า จะไปหาเมียน้อยอีกละสิ เท่านั้น นางสุนันทาก็กล่าวพรุสวาทด้วยคำพูดอันหยาบคาย เข้าใส่สิบตำรวจตรีสังเวียนผู้เป็นสามีจนตั้งตัวไม่ติด แต่แทนที่สิบตำรวจตรีสังเวียนจะโกรธ กลับไม่ตอบโต้ และเดินก้มหน้าลงบันได เพื่อจะไปยังรถที่จอดอยู่หน้าบ้าน ทันใดนั้นเองด้วยความโกรธนางสุนันทาไม่ได้ยินเสียงตอบจากสามีดังนั้น นางสุนันทา จึงได้กระโดดหมายเข้าคว้าอาวุธปืนที่เหน็บอยู่ที่เอวของสามีทันที สิบตำรวจตรีสังเวียนจึงปัดป้องและกอดรัดฟัดเหวี่ยงกับนางสุนันทาอยู่ที่เชิงบันไดข้างครัวนั่นเอง ทันใดนั้นอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดเสียงปืนดังก้องขึ้นหนึ่งนัดเมื่อเสียงปืนสงบลงปรากฏว่าร่างของนางสุนันทา ก็ทรุดฮวบลงกองกับพื้นส่วนสิบตำรวจตรีสังเวียน เมื่อเห็นดังนั้นก็ตกใจ รีบผลุนผันขับรถยนต์หายไป หลังจากนั้นบรรดาญาติๆของนางสุนันทาต่างก็รีบนำร่างอันโชกเลือดของนางสุนันทา ส่งโรงพยาบาลจังหวัดจันทบุรีทันที ต่อมา เมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการสอบปากคำบรรดาญาติๆของนางสุนันทาในเบื้องต้นแล้ว ก็รีบเดินทางไปยังโรงพยาบาลจันทบุรี เพื่อตรวจดูอาการของนางสุนันทา ซึ่งถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส ทราบจากนายแพทย์ที่ให้การรักษาว่า นางสุนันทาถูกยิงด้วยกระสุนปืนขนาดจุดสามแปด เข้าที่บริเวณท้ายทอยหนึ่งนัดกระสุนฝังใน และเมื่อนำส่งโรงพยาบาลได้เพียงชั่วครู่ นางสุนันทาก็ขาดใจตายเพราะทนพิษบาดแผลไม่ไหวไม่ได้ทราบเช่นนั้นจึงได้ลงบันทึกประจำวันไว้พร้อมกับได้ออกติดตามสิบตำรวจตรีสังเวียน มือปืนที่ฆ่านางสุนันทาภรรยาของตัวเองต่อไป จนกระทั่งในตอนเช้าของวันใหม่ วันที่ห้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขณะที่พันตำรวจโทธีรทัศน์เจริญสรรสารวัตรใหญ่กำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องทำงาน สิบตำรวจตรีสังเวียน มือปืนผู้ฆ่าภรรยาของตัวเอง ได้เข้ามามอบตัวจึงได้สั่งให้ควบคุมตัวสิบตำรวจตรีสังเวียนไว้ทันที จากการสอบสวนสิบตำรวจตรีสังเวียนในเวลาต่อมาด้วยความว่าขณะเกิดเหตุนั้นได้มีการยื้อแย่งปืนกันขึ้น ระหว่างนั้นภรรยาก็ร้องด่าตนด้วยถ้อยคำหยาบต่างๆนานาแต่ตนก็พยายามอดทน และพยายามแย่งปืนคืนมาให้ได้เท่านั้น แต่เสียงปืนก็เกิดดังสนั่นขึ้นอย่างที่ตัวเองไม่รู้ตัว และเห็นร่างของนางสุนันทาทรุดหวบลง ด้วยความตกใจจึงได้รีบขับรถออกจากบ้านโดยไม่คิดว่านางสุนันทาจะถึงแก่ความตาย เพราะทีแรกคิดว่า กระสุนคงเข้าจุดไม่สำคัญอะไรนักหลังจากขับรถออกมาจากบ้านแล้วได้ขับตะบึงมาเรื่อยๆอย่างคนใจลอย จนรถถึงกรุงเทพจึงได้ไปหาเพื่อน หลังจากนั่งทบทวนเหตุการณ์อยู่ครู่หนึ่งแล้ว ก็รีบตีรถกลับจันทบุรีทันที ทราบข่าวจากญาติว่าภรรยาเสียชีวิตแล้ว จึงได้มอบตัวดังกล่าว ซึ่งภายหลังจากพันตำรวจโทธีรทัศน์ได้สอบปากคำสิบตำรวจตรีสังเวียนเรียบร้อยแล้วก็ได้นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ ในวันเดียวกันนั่นเองต่อจากนั้น ก็ได้ควบคุมตัวไว้เพื่อดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปก่อนจะเข้าสู่ห้องขัง สิบตำรวจตรีสังเวียน ได้เปิดเผยว่าได้แต่งงานอยู่กินกับนางสุนันทามาแล้วห้าปี มีลูกผู้หญิงด้วยกันหนึ่งคนก่อนที่นางสุนันทาจะมาอยู่กันฉันสามีภรรยากับตนนั้น นางสุนันทาเคยมีสามีมาแล้ว และเคยใช้มีดไล่ทำร้ายสามีเก่า จนได้รับบาดเจ็บสาหัส และได้รับโทษอาญามาแล้ว แต่เมื่อฟ้าดินได้ลิขิตให้ตนมาพบกับนางสุนันทา และต้องมาเป็นสามีภรรยากัน ตนก็ไม่ได้รังเกียจเดียดฉัน คงให้ความรักและความอบอุ่นแก่นางสุนันทาตลอดมา และได้พยายามเก็บหอมรอมริบ จนมีฐานะพอสมควร แม้จะไม่ร่ำรวยล้นฟ้า แต่ก็มีความสุขตามอัตภาพ และในระยะหลังนี้เอง นางสุนันทาได้เปลี่ยนไปกลายเป็นคนละคน มีอารมณ์ฉุนเฉียวรุนแรง เกลี้ยกล่อมชอบพูดจาหยาบคาย และดูหมิ่นตน บ่อยครั้งที่ตนไม่โต้ตอบ ได้แต่อุ้มลูกสาวไปคลายทุกข์ริมท่าน้ำ และร้องไห้อยู่หลายครั้ง เพราะไม่คิดว่าภรรยาของตนจะกลายเป็นคนเช่นนี้ เมื่อเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงรวดเร็วขนาดนี้ จนผมต้องกลายเป็นผู้ต้องหา ผมก็ต้องยอมรับกรรมนั้น สงสารและห่วงแต่ลูกเท่านั้น ที่ต้องกำพร้าแม่ ส่วนพ่อต้องติดคุกติดตาราง ผมปลงแล้วครับ ชีวิตของคนเรามันก็เท่านั้นแหละ เสพตำรวจตรีสังเวียน กล่าวด้วยตาแดงกล่ำคล้ายจะร้องไห้ ทำเอาตำรวจน้อยใหญ่ที่เห็นเหตุการณ์ ต่างก็เบือนหน้าหนี และนี่คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้น ในท้องที่สภ.มะขาม จังหวัดจันทบุรี เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง พบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ